ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox แบบ Anime Adventure นะครับ เนื่องจากว่าพี่ไปนั่งดู tier list ของแบบ Anime Wiki มานะครับ Anime Adventure Wiki เนาะ พี่ก็สงสัยนะครับ มันมีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ในวิกินะครับเขาจะให้เป็น ตัว meta ground เรียกเป็น meta ground แล้วกันนะครับนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเราจะเห็นได้ว่าตัว meta ground ใน Infinity Mode นะครับใน Infinity Mode เลยนะนี่ถือว่าใช้ได้ยาวๆนะครับ ถ้ามัน Meta Infinity Ground ตัวนี้ที่จะเห็นเป็นอิทาจินะครับนี่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเนาะทุกคนเห็นพี่เห็นนะครับ เป็นอิทาจิซาสึเกะแล้วก็ Endeavor ติดทั้งหมดเลยทั้ง 3 ตัวแล้วนะก็คือเป็นตัว meta burn นะครับนี่ meta burn ทั้ง 3 ตัวเหมือนกันนะพี่ก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าถ้าเป็น unique เนี่ย ตัวไหนมันจะเก่งกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่ว่าจะเอา 3 ตัวมา vs กันเลย แต่ว่าพี่ได้ทำการปล่อย ID อิทาจิ unique ไปแล้วก็เลยอดเอามันให้ดูนะครับก็ทีนี้อาจจะเป็น Endeavor กับ Sasuke ไม่ก็อาจจะเป็น 3 ตัวเลย แต่ตอนนี้ยังหา ID ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นแค่ 2 ตัวนี้นะครับ เป็น Sasuke กับ Endeavor เนาะอ่ะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนนะว่า 2 ตัวนี้ความสามารถมันต่างกันยังไงเนาะอย่างแรกเลยคือ Endeavor นะครับ Endeavor มันจะติดเหมือน ติดน้อยกว่า Sasuke ด้วยกัน แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันเนาะเราเห็นได้ว่า Endeavor เนี่ยติดใน Infinity Unit Meta Unit ด้วยนะครับ เจ้า Sasuke ก็ติดนะ ไม่รู้ว่า Itachi ติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน Itachi ก็ติดนะครับ ซาสึ Endeavor กับซาสึเกะอิตาจิไม่ใช่ซาสึเกะโอ้พี่จะเรียกซาสึเกะอย่างเดียวเลย Endeavor กับอิตาจิเนี่ยติดเหมือนกันทั้ง 3 บอร์ดเลยนะครับก็คือเป็น Meta Unit Infinity Castle Meta นะครับแล้วก็เป็น Meta Burn Unit นั่นเองส่วนเจ้าซาสึเกะเนี่ยติดทุกอย่างเลยนะครับติดทุกอย่างเลยนะนี่นะครับ Meta Unit Meta Burn Meta Story Meta Raid Meta Infinity Castle นั่นเองนะครับ จากดูที่มันติดอยู่แล้วยังไงก็รู้นะครับว่าตัวไหนเก่งกว่ากันแต่ว่าในเรื่องการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ การเผาของซาสึเกะจะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับมันพิเศษหลายอย่างเลยสิก็คือไฟของมันเนี่ยเป็นไฟดำนะครับ damage ที่มันทำได้ต่อการตีหนึ่งครั้งก็เท่ากับ damage ที่มันทำได้นี่นะครับ damage ที่มันทำได้คือว่า damage ที่เผานะครับตีติดเผาเนี่ยเท่ากับที่มันทำได้เนาะตี4ฮิตด้วยนะครับ เรามาดูในนี้ก่อนEndeavor เหมือนจะตีเดี๋ยวนะทำไมมันไม่บอกน่าจะไม่ได้บอกฮิตแต่ที่เราลองใช้งานมาน่าจะประมาณ3ฮิตนะครับตัวนี้จะเผาอยู่ที่แค่6 tick เท่านั้นเนาะ นี่เราเห็นได้ว่า DPS ของมันเนี่ย น้อยกว่าซาสึเกะ 2,000 นะครับแต่เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะว่าถ้าเราไปเล่นด่านท้ายเนี่ยมันจะจบ wave ไหนนะครับต่อตัวนี้ความสามารถแตกต่างกันตรงที่เรื่องของบอสนะครับซาสึเกะจะเคลียร์บอสได้เร็วกว่าเพราะเป็นไฟดำเนาะไฟดำมันจะติดสถานะ burn มากกว่าแบบต้องบอกว่ามันเผาบอสแรงมากกว่าปกตินั่นเองแต่ Endeavor เนี่ยเป็นไฟแดงปกตินะครับนี่ damage มันประมาณ 60% นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเทียบกันดูว่า 2 ตัวนี้เนี่ย ตัวไหนจะเก่งกว่ากันนะครับแต่มันน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละทุกคนรู้กันอยู่แล้วแต่พี่อยากเอามาลองทำคลิปดูนะครับจริงๆพี่จะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวละครที่ versus กันแต่ว่า ไม่ได้ลง Endeavor กับ Itachi เนื่องจากไฟล์มันเสียนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วได้เลยมั้งไปก็ช่วงต้นปีนะครับน่าจะปีที่แล้วแหละก็เดี๋ยวในวันนี้เราเปรียบเทียบซาสึเกะกับ Endeavor นิ้วซาสึเกะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอแบ่งอีกจอหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวภาพก็อาจจะขัดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เปิด แบบ Display Capture เนาะมันจะแบบ Windows ไม่ได้ช่างมันนะครับนี่จะเป็น2 ID ที่พี่จะมาเทียบกันนะครับเดี๋ยวดู stat ตัวละครก่อนละกันนะพี่ว่ามันก็เท่าๆกันอยู่นะแต่ก็ลด damage ทั้งคู่นะครับนี่จะเห็นได้ว่า2ตัวนี้นะครับความเร็วการโจมตีไม่ต่างกันมากแต่อีกตัวมันเป็น Triple S นะแล้วก็ซาสึเกะเนี่ย Triple S 12.9 ด้วยนะครับ speed การโจมตีแต่ว่าอันนี้เรามาเทียบกันให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะไม่ได้แบบละเอียดมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ full buff ให้ดูตอนแพ้นะครับต่อเพราะว่าพี่ขี้เกียจ buff พี่จะไป test แบบ pure ๆแบบไม่ buff damage ด้วยนั่นเองนะครับเราจะได้ดูว่าถ้าเป็นค่าสถานะที่เป็นแบบดิบๆของมันโดยที่ไม่ boost damage เลยนะครับไม่ boost แบบไม่ boost เลยเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะลูกตาครับลูกตาเป็น relic แล้วกันนะครับ relic ลูกตามีเฉพาะธาตุนะครับเดี๋ยวก่อนนะมีป่ะโอเคอันนี้ไม่มีนะครับ อ่ะแล้วก็ความพิเศษของซาสึเกะตอนนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับมันตีเป็น2ธาตุนั่นเองเนาะซาสึเกะเนี่ยจะตีเป็น storm นะครับ damage โจมตีปกติเนี่ย storm แต่ถ้าเป็นไฟเผาของมันเนี่ยเป็นทั้ง storm ทั้งไฟนั่นเองจากที่พี่ไปลองดูมานะบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับตัวนี้ก็คือมี2ธาตุในตัวเดียวแต่ตีเป็นธรรมดาเนี่ยจะไม่นับเป็นไฟนะครับมันจะไปนับตอนเผานั่นเองนะเป็นธาตุไฟนะฮะ ส่วน Endeavor เนี่ยเป็นไฟล้วนเลยนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าซาสึเกะเนี่ย damage ตีปกติที่มันเป็น3ฮิตนะครับตรงนั้นจะเป็นทั้ง storm แล้วก็ไฟด้วยนะครับก็คือ storm ของมันเนี่ยตีธรรมดาเป็น damage ธรรมดานะก็คือตี 15,000จะเป็น storm นะครับส่วนเผาเนี่ยจะเป็นทั้งไฟทั้ง storm เอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวงงนะครับ นิ้วก็ประมาณนี้นะครับนิ้วอยู่ที่ 8.1 damage อยู่ลบ 7.6 นะครับอันนี้ลบ 8.1 นะ damage แล้วก็ตีเร็ว 8.6 8.8 นั่นเองstat ก็น่าจะประมาณ S S บวกหรือเปล่านะครับลองดูนี่ double S S S นะครับส่วนตัวนี้ก็ triple S full เนาะนี่เลยนะครับ speed การโจมตีน่าจะ 12.9 นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับเป็น triple S ที่หาตัวได้ยากเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ นี่นะครับอันนี้ triple S 21.9 ด้วยนะครับเรียกว่าซาสึเกะ มันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ damage เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังดิบของมันเนี่ยตัวไหนเก่งกว่ากันนั่นเองนะครับไป พอด่านที่เรามา test ในวันนี้นะครับเราน่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่าพี่เอาตัวแอร์ไปเพราะว่าพี่อยากให้มันจบเร็วอย่าไป test กันด่านท้ายเลยนะครับส่วน relic ลูกตานั้น damage ไม่ห่างกันมากนะครับตัวนี้ 3.06 ตัวนี้ 3.7 นะครับมีน้อยๆหรือเปล่าโอ้โหไม่มีเลยนะครับเอาประมาณนี้กันเนาะ นี่ครับขอแบบ test แบบนี้ไปเลยใส่ลูกดาวด้วยนะเพื่อความ แบบ full ความสามารถให้เราเห็นนะว่ามันเก่งยังไงนะนี่เลยจะไป full buff ตอนแพ้เท่านั้นนะครับตอนที่มอนหลุดแล้วก็เอาฮินามิตีแอร์นะครับเดี๋ยวก็ดูว่ามอนพื้นหลุดตอนไหนจะไม่นับมอนแอร์นะครับเราจะนับแค่มอนพื้นเนาะ นี่เลยนะครับ น่าจะหลาย wave อยู่แหละเพราะว่าตัวนี้ตัวพวกนี้มันเก่งทั้งคู่เลยนะครับจะต้องดูไปลุยกันเลยนะครับ ต้นเกมเราน่าจะเล่นพี่จะเล่นเป็นอิทาจิไม่ใช่อิทาจิซาสึเกะกับ เจ้า Endeavor เลยนะครับซ้ายเป็น Endeavor นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะพี่อาจจะเร่งความเร็วตอนที่ช่วงกลาง wave แล้วก็อาจจะอธิบายอะไรนิดหน่อยนะว่าความสามารถมัน ห่างกันบ้างน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพี่ขอยัดฟาร์มเงินนะครับน่าจะเร่งความเร็วตอนฟาร์มเงินให้ดูนะว่าต้นเกมเล่นยังไงด้วยนะครับค่าวางเริ่มต้นของ2ตัวนี้ห่างกัน700 Endeavor แพงกว่านะครับแต่ว่า base damage ของ Endeavor เนี่ยก็เยอะกว่าเหมือนกันนั่นเองตอนนี้ก็ฟาร์มเงินเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอแก้นึงนะครับ Endeavor damage เผาอยู่ที่ 50% นะครับ แล้วก็ถ้านับเป็นของลูกตานะครับลูกตาเป็นของนับเป็นของลูกตาคืออะไรวะถ้านับ damage จากลูกตาที่ติดเผาเพิ่มขึ้น2เท่านะครับก็ damage Endeavor เนี่ยจะเท่ากับ 100% ของมันนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออัพรับบอสแป๊บหนึ่งนะครับอัพตันไปก่อนอ่ะนี่เลยนะครับอัพตันไปเลยนะ ไม่ต้องดูช่วงต้นแล้วกันนะครับแต่จริงช่วงต้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยคือ Endeavor จะเสียเปรียบตรงที่ cycle มันเล็กครับแล้วก็ซาสึเกะมันจะไปเก่งช่วงท้ายที่อัพแล้วมันตีเร็วเนาะตรงนี้บอกไว้เลยนะครับว่าในช่วงท้ายซาสึเกะโคตรเก่งนะครับเก่งมากนะมันเก่งทุกขั้นเลยจริงๆตั้งแต่ต้นเลยนะครับ Endeavor เนี่ยข้อดีของมันคือ DPS ของมันเนี่ยสูงนะครับบอกเลยว่าสูงพอๆกับซาสึเกะเลยนะแต่ว่าพอมาใช้จริงๆแล้วยังไงซาสึเกะก็ดีกว่าแต่ในที่นี้พี่จะมาลองดูนะครับว่าถ้าเป็น Endeavor เนี่ยมันจะสู้แบบวัดซาสึเกะเท่าวัดซาสึเกะได้เท่าอิทาจิไหมนะครับอันนี้อยากลองดูเหมือนกันนะ แล้วก็พี่จะไม่ buff ให้ดูนะครับตอนนี้อัพราคาก็เฉลี่ยใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวลองอัพอีกสักทีหนึ่ง ปึ๊บตอนนี้อัพตันไปเลยกันนะครับ จะได้ดู max damage ก่อนนะครับว่า damage มันเท่าไหร่เนาะตัวนี้ข้อดีของเอ็กซาสึเกะนะครับมันตีเร็วบอกแล้วว่ามันติดไฟแรงนั่นเองแล้วก็ นิ้วไอไม่ใช่นิ้วสิแต่มัน triple S ด้วยนะครับ 12.9 มันก็เลยตีโคตรเร็วนะครับนี่ไหม speed ลงมา 6.4 ได้เลยนะนี่6 กลางเลยนะครับไม่ใช่6ปลายนะ นี่นะครับ damage เท่ากับ ไม่ใช่เท่าสิมากกว่าด้วยนะครับถือว่ามากกว่าเลยแต่ว่า เจ้า Endeavor เนี่ยมันโดนลด damage เยอะเยอะกว่าหรือเปล่านะครับเยอะกว่าสิเป็น 8.1 แต่ตีเร็วกว่านะครับนิ้วมันตีเร็วกว่าเนาะ นี่ก็จะเป็น damage ของตัวละคร2ตัวที่เป็น unique นะครับ patch ใหม่กับ patch เก่าเนาะด้านขวาเนี่ยคือ patch ล่าสุดส่วน Endeavor คือ patch เก่าแล้วนั่นเองนะครับระยะของเจ้าซาสึเกะอยู่ที่ 44.9 นะครับเป็น part unique มันบวก 10% เนาะบอกกับว่านิ้วมันไม่ได้โดนลดระยะนะครับ Endeavor ก็ไม่โดนลดระยะเหมือนกันอยู่ที่ 39.5 นะบอกเลยว่าก็ตึงพอจะได้นะครับ damage เผานะครับของตัวด้านซ้ายมืออยู่ที่ประมาณ 711,000 นะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยประมาณ ล้านหนึ่งเลยนะครับ 1.4 ล้านนะเจ้า Endeavor ถ้าอยากรู้ DPS นะครับให้เอา damage มันไปคูณ2นะครับส่วนซาสึเกะถ้าอยากรู้ DPS ของมันให้เอา damage มันไปคูณ3มันเองแต่เห็นได้ว่าในด้านของ damage เนี่ยซาสึเกะกินขาดเลยนะครับแต่ว่าการเคลียร์มอนเดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าตัวไหนจะดีกว่ากันเนาะ Endeavor ตีเป็นทรงโคลนนะครับระยะอยู่ 39.5 เนาะยิ่งโคลนยิ่งระยะมันดียิ่งระยะมันไกลนะครับโคลนมันก็จะไกลเหมือนกันเนาะ ซาสึเกะนะครับ cycle AOE นะครับวงมันน่าจะอยู่ประมาณ 12 ไม่ก็ 10 เท่าไหร่ไม่รู้ 10 กว่าๆนะครับไม่ถึง 10 ปลายเนาะตัวละครที่ cycle ใหญ่ที่สุดในเกมตอนนี้จะเป็นเจ้า ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นเพนนะครับ radius มันอยู่ที่19นะส่วนรองลงมาจะเป็นฟิเซอร์กับเจ้าเวเทอร์นะครับมันนอกเรื่องแล้ว ก็นี่นะครับมอนแอร์หลุดพี่จะใช้เป็นเจ้าฮินามิรับทั้งคู่เลยนะครับทั้งคู่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามอนพื้นจะหลุดเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะถอยฮินามิลงไปอีกนะเพราะว่ามันเป็น sniper กับ อาร์เซเชียลนะครับเดี๋ยวลองถอยไปก่อนเนาะปึ๊บประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามอนพื้นเริ่มหลุดแสดงว่าตัวพื้นเรารับไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะแพ้ wave ไหนเนาะ ครับเราจะดูจากมอนพื้นไม่ใช่มอนแอร์นะเพราะ2ตัวนี้ไม่สามารถตีแอร์ได้แต่ damage ภาคพื้นโคตรแจ่มนะครับ จากที่พี่เราลองใช้งานจริงๆเนี่ย ส่วนตัวพี่แอบชอบเจ้า Endeavor มากกว่านะครับเพราะมันเคลียร์มอนไวกว่าเนาะแต่ว่าในเรื่องของ damage เนี่ยซาสึเกะมันดีกว่านั่นเองแต่อันนี้พี่เอามาลองวัดดูยังไม่เคยเทียบนะครับว่าตัวไหนมันจะไปได้ไกลกว่าเนาะ นี่นะครับ เจ้าฮินามิไม่ได้ใส่ลีกทั้งคู่นะ เราเห็นว่า Endeavor ก็ แรงพอตัวนะมันเพิ่ง wave 17นะ อันนี้นะครับเดี๋ยวขออธิบายเริ่มต้นนะครับไม่ใช่เริ่มต้นรายละเอียดให้เราเข้าใจกันก่อนนะครับแต่ทุกคนรู้ว่าไฟสถานะที่ของเจ้าซาสึเกะกับอิทาจิเนี่ยมันเป็น กระจกเนตรเงาหมื่นบุปผาด้วยพี่จำชื่อไม่ได้ละถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะครับเป็นเนตรของตระกูลมาแล้วเป็นไฟดำนะครับ ไฟดำนะครับจะทำ damage เท่ากับที่มันตีเลยตอนนี้มีแค่2ตัวในเกมเท่านั้นที่เอากับเท่ากับ damage ที่มันตีเนาะก็จะมีตัวแรกก็เป็นอิทาจินะครับตัวที่2เป็นซาสึเกะเนาะ ส่วนอีก2ตัวจะมีแยกออกมานะครับที่เป็นไฟเหมือนกันแต่ว่าอีกอันนึงเป็นกัดกร่อนเนาะ2ตัวนั้นก็จะเป็นเจ้ากาบิมารุที่ตีไฟเป็นกายภาพไฟกายภาพโรสเนาะส่วนตัวอื่นที่ตีติดไฟอีกก็น่าจะเป็นปู่ยามะนะครับถ้าพี่พลาดตัวอะไรขออภัยด้วยพี่ลืมครับอันนี้บอกไปก่อนเนาะไอ้2ตัวนั้นคือใส่ลูกตาได้เหมือนกันแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่ากาบิมารุมันโดนปรับมาไม่ใช่กาบิมารุสิ ลูกตานะครับโดนปรับมาให้ใส่ได้ทุกตัวแล้วก็มีทุกธาตุแล้วเองเพราะว่าเขาเตรียม patch ที่จะเอาตัวติดเผาทุกธาตุมานั่นเองนะครับในอนาคตไม่รู้อันใกล้หรืออันไกลนะครับแต่โคตรไกลน่าจะแน่นอนเนาะอาจจะมียายบะมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบทันจิโร่ตีติดไฟอะไรอย่างนี้เราเล่นนะครับเราเล่นเนาะ นี่ครับ สำหรับ2ตัวนี้เนี่ยความสามารถมันต่างกันอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเพราะว่าส่วนตัวพี่ถ้าจะให้หา unique นะตอนนี้ซาสึเกะก็เก่งกว่านะครับแต่ว่าถ้าใช้งานจริงเนี่ยมันก็เก่งกว่าจริงแหละแต่พอเป็นเคลียร์คีแบบนี้หรือว่าในพวกบอร์ด Infinity Endeavor อาจจะเคลียร์ได้ดีกว่านะครับแต่ยังไงตัวใหม่มันก็ดีกว่าอยู่แล้วอันนี้บอกไว้เลยนะครับ ส่วนใครบอกเอ้ยพี่ตัวละครไหนตก meta บ้างไปดูบอร์ดได้เลยนะครับไอ้พวกบอร์ด Infinity นะครับ story ของวิกิเนาะไปดูได้เลยนะครับแนะนำให้ไปดูด้วยนะเพราะว่ามันอ้างอิงได้จริงๆนะครับจากคนใช้งานจริงด้วยนะนี่เลยนะครับบอสมันไม่เหมือนกันอีกแล้วนะครับอีกตัวเป็น Human Pad อีกตัวเป็น แอปสอบแอป ช่างมันนะครับแล้วกันเนาะ นี่แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเร่งความเร็วไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามอนพื้นเนี่ยหลุด wave ไหนเนาะ นะครับอยากรู้เหมือนกันนะตรงนี้ อาจจะใช้เวลานานนะครับพี่น่าจะเร่งความเร็วไม่ตัดละกันเนาะจะได้ดูว่า มอนมันจะเริ่มหลุดหลังของอิทจิ Endeavor ตอนไหนแต่ตอนนี้เราจะต้องช่วย Endeavor เคลียร์โลนะครับไม่งั้นตาย ไม่เคลียร์ได้ไหมก็น่าจะต้องเคลียร์แหละ นะครับเป็นบอสมีโล่เนาะ อีกตัวไม่มีนะครับซาสึเกะเผาชิวเลย อย่างนี้ซวยนะครับต้องช่วยเคลียร์โล่ ครับ Endeavor น่าจะตี3ฮิตจากที่ดูแล้วก็พี่ปรับตีรัดไปด้วยเพราะฉะนั้นน่าจะหลุดไปแล้วนะฮะ หลุด wave แรกนะตัวนี้นะครับ <laughs> หลุดไปแล้วนะครับตอนนี้ Endeavor หลุดไปแล้วนะ สุ่ม summon มอนไม่ได้ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือข้อเสียเลยนะฮะเวลาเราเทียบอะไรแบบนี้นะ โอเคก็พี่จะมีไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะขอลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าถ้าเจ้าซาสึเกะเนี่ยเจอบอสเหมือนกันมันจะไหวไหมนะครับอันนี้ปล่อยไปก่อนอันนี้ไม่ผิดอะไรปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามอนมันโล่เนาะ ครับดีไหมเนี่ยแต่ก็น่านับนะครับ อันนี้เลยอย่างที่เห็นเลยว่า Endeavor น่าจะ3ฮิตจากที่ดูนะครับเดี๋ยวเราลองเปิด damage สักนิดนึงที่ลืมดูนะครับตัวที ปึ๊บ มันไม่มีบอกในวิกินะอันนี้เราก็ต้องดูเองนะครับ ที่ 2 3 3ฮิตนะครับ ที่3ฮิต3 3 2วะเนี่ยดูยากเหลือเกินนะครับ มันเผาหรือมันตีพี่ก็งงเหมือนกันนะตรงนี้ เหมือนจะ3ฮิตนะครับสำหรับ Endeavor แต่เจ้า Sasuke เนี่ย4ฮิตเนาะ บอสหลุดอย่างเดียวนะครับมอนยังไม่หลุดแล้วก็บอสจะเข้าบ้านแล้วนะครับพี่ลืมดูตรงนี้จะรอดไหมเนี่ยอ่ะ มั่วๆเลยนะตอนนี้ ไม่น่ารอดแล้วนะครับ เจอมอนโลตายน่าจะตายทั้งคู่นะถ้าเจอมอนโลทั้งคู่นะครับ ตายพอดี อันนี้ครับเมื่อกี้เป็นบอส absorb อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจำไว้แล้วกันเดี๋ยวเราดูว่าถ้าซาสึเกะเจอจะเป็นยังไงเนาะตรงนี้นะครับ แต่ไม่กล้า confirm นะว่ามันจะชนะแพ้จริงไหมเพราะว่าถ้าเราไปเล่นจริงยังไงเราก็ไม่ได้ใช้ตัวเดียวที่ แบกอยู่แล้วนะครับไม่มีใครแบบเอาซาสึเกะตัวเดียวมาแบกโดยที่ไม่มีรีฟาที่เอาไว้ปลดโล่ไม่น่ามีนะครับตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววางรีฟาด้วยแล้วกันนะครับวางรีฟาแต่ว่าไม่ได้อัพนะ เอ๊ะหรือว่าเราจะรอดูยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าโล่มัน20เลยนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับปรับ strong ไว้แล้วกันเนาะตรงนี้ เอาเป็นว่าอันนั้นโมฆะไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงถ้ามันไม่มีโล่เนี่ยEndeavor เคลียร์ได้อยู่แล้วนะตรงนี้ โอเคงั้นก็เดี๋ยวปรับ strong ไว้ทุกตัวเลย buff damage ใครอยากเห็นก็ไปท้ายคลิปได้เลยนะครับพี่จะ full buff ให้ดูตอนท้ายตอนนี้ไม่ full นะครับเพราะว่า อยากรู้ว่าถ้าเป็น damage pure ของมันเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวประมาณนี้ครับใครอยากรู้ damage ของมันเนี่ยเอาง่ายๆเลยง่ายๆมากเลยนะครับเอาไปบวกหรือเอาไปคูณเนาะถ้าใครจะบวกเนี่ยเอาไปบวก 200% นะครับมันก็จะได้เป็น damage full buff เนาะ นี่ทั้ง2ตัวเลยนะได้ damage full buff นะครับถ้าบวก 100% นะ อันนี้มอนซาสึเกะเริ่มหลุดไปข้างหลังแล้วแต่ว่า Endeavor ยังอยู่นะครับ นะแล้วก็2ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันตีแอร์ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนที่ตีติดเผาและตีแอร์ได้ น่าจะไม่มีนะครับตอนนี้มีแค่ปู่ skill กดปู่เนาะที่โดนนะครับปู่ unique นะ ปู่ไม่ unique ก็ skill กดก็โดนแอร์นะครับแต่ว่ามันต้องรอแบบคิวเยอะเลยเนาะ เราจะปล่อยไปนะครับถ้าเริ่มหลุดไปถึงตรงนี้เมื่อไหร่นะครับที่ฮินามิตีถึงก็คือตรงนี้เนาะก็คือจบเลยนะครับเราดูตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้ จะได้ดูเข้าใจง่ายมากกว่า นะ ยังไงแอร์ก็หลุดนะครับเพราะว่ามัน2ตัวนี้มันไม่ตีแอร์เนาะ นี่เลยไปเดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเอฟเฟกต์หน่อยไหม คอมพี่จะระเบิดไหมเนี่ย อ่ะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ damage เผานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเป็นฮิตหลังๆเนี่ยจะติดเผาไหมนะครับ ซาสึเกะตี4ฮิตนะครับ4ฮิตเลยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับในด้านของ DPS แล้วก็ความเร็วการโจมตีเนาะส่วน Endeavor ตีน่าจะ3ฮิตนะครับไม่3ก็2อ่ะพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้ใครรู้บอกได้แต่ดูจากที่มันเป็นแอนิเมชันเหมือนจะ3นะครับ อ่ะเฮ้ย2ว่ะ อ่ะน่าอ่ะโอเคได้คำตอบได้ Endeavor ตี2ฮิตหรือเปล่านะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ3ฮิตนะครับสรุป3ฮิตนั่นแหละอ่ะพี่เข้าใจถูกแล้ว อ่ะนี่มันหลุดแค่ตัวแอร์ตอนนี้นะครับ Endeavor ข้อเสียคือมันไม่ใช่ไฟดำแล้วก็ เคลียร์บอสช้ากว่าซาสึเกะแน่นอนตรงนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นไฟแดงที่ damage เพียง 50% ของ damage ที่ทำได้เท่านั้นแต่ถ้าใส่ลูกตาไปก็จะกลายเป็น 100% เนาะส่วนซาสึเกะเนี่ยมันเผา100นะครับถ้ามีลูกตาอีกก็กลายเป็น200เลยเพราะฉะนั้นความโกงของมันก็เวอร์กว่านั่นเองนะครับ แล้วน่าจะเห็นคลิปของ ใน YouTube นะครับคลิปใน YouTube ที่เป็น ซาสึเกะกับอิทจิแล้วนะครับพี่เอามา VS กันเนาะแต่ว่า พี่ไม่ buff damage แล้วกันนะครับพี่ขอไม่ buff damage ในการทดสอบ ดูเลยพลังดิบใครตึงกว่านะครับ แต่ถ้าเราดูจาก damage เคลียร์มอนเนี่ย พวกทรงโคลนนะครับยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะในด้านของการเคลียร์มอนนะครับนี่เลย ราคาลืมพูดถึงราคาเลยนะครับห่างกันไม่เยอะมากนะครับตามวิกิหรือว่าตามที่เราเห็นนะครับ Endeavor ประมาณ 90,000 เกือบแสนนะครับ 90,000 เศษน่าจะ 93,000 หรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คราคาตัวละครว่าเอ้ยพี่ดูยังไงครับว่าตัวไหนแพงกว่ากันตัวไหนราคาเท่าไหร่นะครับให้เรานำเงินเจ้า ราคาที่ขายได้เวลาอัพตันหรือว่าตอนที่จะขายนะครับ เอาไปคูณ4นะครับ เอาไปคูณ4นะ เราจะได้เป็นราคามาอย่าง Endeavor นะครับ 24,225 นะครับ พี่อ่านถูกป่าวะถูกแล้วล่ะราคาอยู่ที่ประมาณ 97,000 นะครับ เกือบแสนแล้วนะเฉียดแสนเลยนะครับ ส่วนซาสึเกะเนี่ยราคาโคตรถูกนะครับ ถูกกว่าพี่มันด้วยนะครับ พี่มันก็คืออิทาจิเนาะถูกกว่าด้วยนะครับ เจ้าซาสึเกะเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 83,000 หรือ 84,000 นั่นเอง 83,850 เอ้ย48สิมันเป็นเลข2นะครับ ประมาณนั้นนี่เลย ในด้านของราคาซาสึเกะได้เปรียบนะครับ ในด้านของ damage ซาสึเกะก็ได้เปรียบเหมือนกันนะตัวนี้ก็น่าเสียดายนะครับ แล้วก็ปรับล่าสุดก็คือกีฟีสที่ปรับมาล่าสุดนะครับที่ก่อนในนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า damage มันจะเวอร์กว่านี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นอิทาจิ full buff ที่มีโอชิมีรีฟามีกีฟีสมันจะอยู่ที่ประมาณล้านเลยนะครับ หลักล้านเลยนะ ส่วนพอปรับสมดุลกีฟีสมานะครับ เจ้าอิทาจิจะเหลือประมาณ น่าจะประมาณ700,000 800,000 ปลายๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะครับส่วน Endeavor ก็ขึ้นล้านเหมือนกันนะครับ ไม่ต้อง buff full buff ก็มีก็ขึ้นล้านเหมือนกันนะบอกเลยว่าเวอร์นะครับ Endeavor มันถึงอยู่แล้วนะสำหรับละ1 ล้านนะครับเพราะว่า damage base ตัวนี้ก็700,000แล้วนะครับ ที่ไม่มั่นใจว่าช่วงที่ก่อนปรับกีฟีดมาเนี่ย มัน Endeavor damage full buff มันจะเท่าไหร่เนาะตอนนี้มอนของเจ้าซาสึเกะเริ่มหลุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ test แบบ pure ๆ ไม่ boost damage นะครับ เพราะว่ายังไง boost เนี่ยมันก็ไปได้ไกลอยู่แล้วเนาะ เคลียร์มอนเร็วนะครับ จริงอยากจะลองปรับ strong ดูหรือว่าเอา slow มาแต่ก็ไม่ละกันครับ ดูพลังดิบในการเคลียร์มอนก่อนเนาะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วถ้าเป็นบอส ซาสึเกะดีกว่าแน่นอนนะครับแบบสมมุติใครเอาไปลง Infinity นะครับ เอาไปลง story อะไรพวกนี้เนี่ยซาสึเกะก็จะดีกว่าเนาะเพราะว่าเผาแรงกว่าเผาดีกว่าเผานานกว่านะครับ <laughs> บอกเลยว่าเสียดายนะครับ แต่ damage ของเจ้าซาสึเกะเนี่ยเผาช้ากว่านั่นเองเนาะ ก็ก่อนหน้านี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเผา damage ตัวที่เป็นไฟดำก็จะมีซาสึเกะกับอิทาจิเนาะ damage ไฟดำของมันเนี่ยจะเด้งทุกๆ 1 วินาทีนะครับ1 วินาที แต่ตอนนี้เด้งเป็น 2 วิเด้ง 1 ที ไม่แน่ใจว่าเขาปิดแค่การ skill โชว์ skill หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นปรับแก้ lag ตอนนี้ก็คือ Endeavor ต้องปรับ first แล้วนะครับ ปรับ first ก่อนเลยเนาะปึ๊บ เห็นไหม นี่เลยนะครับ มันจะแพ้ในด้านของมอนเท่านั้นเนาะซาสึเกะนะครับ ไม่ได้ตีบอสเลยนะก็ น่าเสียดายนะครับ ก็มอน wave 31 30หลุดแล้วนะครับสำหรับ Endeavor เนาะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเจ้า ชื่ออะไรวะพี่ลืมชื่อเฉยเลยซาสึเกะเนี่ยหลุด wave ไหนก็น่าจะหลุด wave นี้เหมือนกันนะครับนี่ บอกเลยว่าความสามารถใกล้เคียงกันมาก ถ้า boost damage ก็น่าจะผ่าน wave นี้ไปได้อีกนะครับ ก็นี่เป็นการเทียบคร่าวๆแล้วก็อธิบายความสามารถของตัวละครสองตัวนี้เนาะเพราะว่า บางคนถามนะพี่ครับผมมีตัวไฟตัวนี้มีตัวไฟตัวนั้นตัวไหนดีกว่านะครับแล้วก็ patch ล่าสุด Endeavor กับเจ้าอิทาจิส่วนตัวพี่ก็ยังเชียร์อิทาจิเหมือนเดิมนะครับว่าอิทาจิเนี่ยระยะดีกว่าเนาะแล้วก็โคลนยิ่งระยะตัวโคลนดีนะครับ damage ก็จะยิ่งกระจายได้ดีนั่นเองนะครับเวลาเราตีหัวมุมการเคลียร์มอนอะไรอย่างนี้นะครับ DPS ของอิทาจิเนี่ย เหมือนจะน้อยกว่าแต่สุดท้ายมันก็ดีกว่าในเรื่องของการติดไฟ burn นั่นเองเนาะ อันนี้เห็นไหมตอนนี้พอหลุดแล้วนะครับพี่ลืมขายฮินามิเนาะ อันนี้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวพี่ลืมขายเจ้าฮินามิหรือเปล่าข้างหลัง ไม่ลืมนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเทียบตัวละครเนาะเดี๋ยวรอแพ้แล้วเดี๋ยวเราไปลอง full buff กันดีกว่าว่า patch ล่าสุดถ้าเป็น full buff เนี่ยสองตัวนี้ damage มันจะใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนแต่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วดูจาก base ต้นก็รู้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น damage burn เนี่ยตัวใหม่มันดีกว่าอยู่แล้วเพราะซาสึเกะมันติดไฟดำนะตรงนี้ครับ ตอนแรกว่าจะไม่เทียบแล้วเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่าซาสึเกะดีกว่านะครับแต่จากที่ดูตอนนี้เนี่ยในด้านของการเคลียร์มอนทรงโคลนหรือว่าตัวโคลนยังไงก็ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นพวก อิทาจิเอนเดเวอร์นะครับถ้าเป็นเคลียร์มอนเจ้าสองตัวนี้จะดีกว่าซาสึเกะเนาะแต่ถ้าตีบอสเนี่ยอิทาจิกับเจ้าซาสึเกะเนี่ยซาสึเกะจะตีบอสเร็วตายเร็วกว่านะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Endeavor กับอิทาจิยังไง Endeavor ก็จะตีบอสตายช้ากว่าอยู่ดีนะครับเพราะไฟดำนะมันทำ damage มากกว่า ไฟปกติอยู่แล้วนี่เองนี่เลยประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดู full buff กันนะครับว่าตอนนี้ buff มัน damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะเมื่อก่อนเป็นเกือบ ล้านกลางๆล้านปลายๆเลยนะสำหรับ Endeavor 2 ล้านดิ 2-3 ล้านเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนาะลอง full buff เลย มันจะขาดโอชิไปตัวหนึ่งก็ช่างมันแล้วกันนะครับเพราะมัน 15% เนาะ 15% มันทับกับกีฟีดนะครับเอาจริงก็ไม่เรียกว่าทับหรอกเพราะว่าที่ไม่เรียกทับเพราะว่ามันจะแยกกันนะครับมันตอนแรกมันเอาจริงไม่เรียกว่าทับเพราะว่าก่อนหน้านี้กีฟีดที่ ก่อนจะถูกปรับมามันบวก base พื้นฐานเนาะส่วนเจ้าเออร์วินกับเบนดี้เนี่ยจะบวกเป็น output damage กับ base damage คืออะไรนะครับให้เราดูที่สถานะตัวละครเนาะไอ้ตรงเนี้ยคือ base damage ตัวละครนะครับในหน้าต่างตัวเนี้ยส่วนอันเนี้ยคือ damage output เนาะ เป็นตอนนี้มันก็กลายเป็น buff output ไปแล้วถ้าอธิบายง่ายๆคือเปลี่ยนจากการบวก 100% กลายเป็นบวก 200% ไปเลยนะครับจากมันจะบวก100ก่อนแล้วค่อยไปบวก100อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นกีฟีกับเออร์วินใน patch ที่แล้วหรือว่าเป็นเวนดี้กับกีฟีใน patch ที่แล้วเนาะที่เริ่มอธิบายอะไรงงๆแล้วก็ช่างมาแล้วกันนะครับที่เข้าใจก็พอเนาะ แล้วไปอยู่ที่1,470,000เลยอันนี้ triple net นะมันก็เลยตึงกว่าอยู่แล้วนะครับ full buff เกือบจะ full buff อยู่ที่2,210,000นั่นเองนะครับเผาก็เอาไปคูณ3ก็6ล้านนะครับ6,600,000นะครับ60,000เนาะ มาคูณ3ดีกว่าก็6,630,000นะครับพี่มึนๆโทษทีนะครับตรงนี้ แล้วก็เจ้าซาสึเกะเนี่ยส่วนตัวพี่แนะนำให้ใช้เป็นลูกตา Storm นะครับลูกตา Relic Storm แล้วกัน Relic ธาตุไฟ Storm นั่นเองเนาะมันจะดีกว่านะครับทั้ง damage ตีกับ damage ปกติเลยนะยังไงก็ดีกว่านะครับ อันนี้เลยแล้วก็วิธีทำกีฟีดยังไงให้ได้ 100% แบบเป๊ะๆก็คืออัพรีฟาตัน2ตัวนะครับอีก2ตัวเกือบตันให้เหลือขั้นหมื่นไว้เนาะ นี่มันก็จะตันแบบพอดีนะครับอันนี้มันเกิน100ไปเพราะว่าพี่วางเกิน2ตัวเนาะ นี่นะครับ Endeavor buff 100% อยู่ที่ 1,420,000 เนาะ นี่ลอง full buff ดูปุ๊บ กลายเป็น 2,130,000 นะครับเจ้าซาสึเกะจะสูงกว่าอยู่ประมาณ 200,000 เลยนะ 200,000 นี่คูณ3ไปอีก 600,000 นะครับ damage ห่างกัน 600,000 เนาะถ้าเป็น damage ตีนะครับ damage ตีไม่รวมเผานะ2 damage นี้จะเป็น damage ตีที่ไม่รวมเผานะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครยังไม่รู้นะประมาณนี้นะครับถ้าเทียบ DPS ยังไงซาสึเกะก็แรงกว่านะครับเพราะ damage มันสูงกว่าเนาะ อันนี้เลยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรื่องเคลียร์มอนยังไง Endeavor ก็ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นโคลนนั่นเองโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับความสามารถมันแยกกันเนาะเราไม่สามารถเอามาเทียบกันแบบชัดๆได้จริงๆนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถบังคับการโจมตีมันได้แต่ว่าวง cycle ของเจ้าซาสึเกะก็ใหญ่พอตัวนะครับบอกเลยว่าเป็นการล่าบอสที่ดีมากนะครับถ้าไปเล่นในหอเนาะก็จะต้องพึ่งตัว slow หยุดเวลาสักนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ2ตัวละครนี้คิดว่าตัวไหนดีกว่าชอบตัวไหนกว่าก็จัดตัวนั้นได้เลยนะครับอาจจะอวยป๋า Endeavor ก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าข้อเสียคือระยะมันน้อยแล้วก็ไม่ได้ตีเป็น cycle เนาะมันก็จะเคลียร์มอนเคลียร์บอสช้า เวลาหามุมเล่นให้มันไม่ได้นะครับ เวลาการหามุมเล่นก็ต้องเลือกมุมให้มันถูกๆเนาะมันจะได้เก่งทั้งคู่นั่นเองนะครับความสามารถมันต่างกันนะทั้ง cycle Full AOE ทรงโคนทรงเลนพวกนี้ต้องหามุมวางให้ดีมันถึงจะเก่งแบบ รีดประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเรียกอย่างนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีนะผมรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ก็ดีนะครับถ้ายังไงในคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปหา ID โพไซดอน Unique มา vs กับป๋าให้นะครับก็อยากดูต่อก็คอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับ โอเคบอกเลยว่า2ตัวนี้ก็ จะบอกว่ากินกันไม่ขาดไหมก็ได้นะครับเพราะว่าจากที่ดูว่ามันฆ่าบอส wave 30ไม่ตายทั้งคู่เลย ซาสึเกะเนี่ยถ้าได้ตีบอสน่าจะฆ่าตายส่วน Endeavor ก็ตีบอสไม่ตายนะครับมันเป็นเลือดหลอดเหลืองเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.